อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
We're at the airport.
ที่
Taiwan.
แหม
Taiwan.
อยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
Eat bubble tea.
<laughs>
Oh!
ค่ะ
We're high.
อืม
Isn't there supposed to be an air? Yeah!
ไป
Is it time to go?
เดี๋ยวเราจะไปวัดหลงซานกันนะคะ ทริปนี้มีน้องเหมามาด้วยนะคะ เหมาเป็น partner ตุ๊กทำธุรกิจอีกตัวหนึ่ง
พี่เหมาถ่ายติดติดเป็นไรไหมคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เหมาจะไปงาน Lady Fair กับตุ๊กไปดูตลาดไปทำ research หลายๆอย่าง
ห้อยไว้นำโชค
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านหม่าล่านะคะ ร้านนี้มีจุดเด่นตรงที่ไอติมก็คือ all you can eat มีเหมือนแบบไอติมบุฟเฟ่ฮาเกนดาส
Which ice cream you want? Green tea? I want to get five scoop.
Okay.
ดาวเอาเหมือนเราปะ เดี๋ยวไป fish market กัน
Huh? No, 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 it's not like that. Sit on a table.
มีนี่ก็มีโต๊ะ
I thought we're going to go eat breakfast at like a place that we choose our seats and we choose our food by ourselves. It's like has like cereal and milk, oat milk and
อ๋อ
like this not.
ไม่เราไม่กิน
Right now, we're at fish market. And we're not inside and picking the fish because it's smelly. The smell of the seafood is just disgusting.
I can't take it anymore.
We're waiting for them to come here and give us the food and the fish.
ซื้ออะไรมาบ้างคะสลัดนิดนึง
สลัด healthy ซูชิ แล้วก็ซาชิมิจ้ะพี่จินกินแซลมอนก่อนเลย
ดึงดึงโอ้
อืม โอ้ย
สูงไหม
Nope.
จริงอ่ะ Nope เลยเห รอ
It's just 2 inches away from the ground.
ชอบไหม สูงอ่ะ แม่กับแม่ยุ้ยกับอาเหมาไปงาน
ตอนนี้ตุ๊กก็อยู่ที่งาน Baby Fair นะคะ มาเดินดูว่าที่นี่เขาซื้อหรือว่าใช้อะไรกันสำหรับเด็กแล้วก็คุณแม่นะคะ อันนี้เป็นน้ำเห็ดหูหนูขาว อันนี้เป็นซีเรียลนะคะ ไม่เหมือนอาหารนกอร่อย
ถ่ายรูปกันนะ เอา แนวนอน
Oh, let's do this one.
เอ้ยไม่รู้เรื่องเลยว่าถ่ายไป แล้วอ่ะ
I think this one's good. I think this
จริง
อันนี้ก็จะเป็น
อะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าน้ำหม่าล่าแน่นอน เผ็ด เผ็ดไม่มาก
Cover the thumb on.
อันนี้เห็นร้านเขาดูดีก็เลยซื้อมาเพราะอยากลอง แล้วหมอบอกว่ามันดังฟูจิเป็นคือแซนด์วิช ดูซิว่าหน้าตา
<laughs>
ทำไมมันถึงขายดิบขายดีอุ้ยน่ากินแท้ It match your clothes.
That's so good.
ของที่นี่น่ารักมาก ซื้อปุ๊บ
To get a rock
อ่านเลยนะคะ
star treatment.
กลับโรงแรมกัน happy ไหมวันนี้ happy ไหม
Tiring, but happy.
โอเค ฮัลโหล
ใส่เสื้อพี่ได้เหรอ
อืมพอดีด้วยนะ
จริงๆ plan เราเปลี่ยนเยอะเพราะว่าเรามาในช่วงเขาเชงเม้ง
อะไร ใช่
แล้วรถไฟหรืออะไรเนี้ยมันไม่พอไหมเต็มหมดแล้วอะ
เหมือนไม่มีที่จอง
เราว่าเราจะไปเที่ยวนอกเมืองอาจจะไม่ได้ไปแล้วอาจจะต้องเที่ยวอยู่ในนี้แล้วล่ะ น้ำซุปเขาหอมเต้าหู้อ่ะเขาก็จะมีแบบเป็นเต้าหู้ชิ้นเล็กๆและนี่ก็คือหมูสับปะ
Say one time a day, why do you
หมูสับ ใช่ข้าวต้มหมูสับ Warm.
ไม่ได้พูดถึงรสชาติเลยพูดถึงอุณหภูมิ
เราจะกินหมู เราจะกินหมู กรอบแล้วนะ อร่อยมากเฮ้ยหมูกรอบอร่อยมากจริง ขนาดตรงมันมันยังกรอบแล้วรสชาติหมูมีรสแล้วตรงเนื้อหมูมีรสชาติด้วยอร่อยค่ะ
อืม อืม ไง โอ้ยยิ้มว่ะ
เฮ้ย can you one more?
ชอบเห รอ
Mm.
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อย
I love it. Make it feel like peanut butter.
Yeah, peanut butter, can I try?
อื ม
Touching your phone.
Keep touching my finger.
อร่อยคะ
Get back here!
ว้า
ในนี้ดูงานชมงานศิลป์นะคะ
Mommy, this thing never ends.
What do you mean it's never?
อืม อะไรเหรอ
<gasps>
โอ้
It never ends.
จริงด้วย บายบาย เขาถึงแล้วค่ะ บายบาย เป็นยังไง เป็นยังไง
It's good, but my butt is floating while we're going down.
Really? ก้นลอยเลย
เป็นไงเลยนี่ อันนี้โอเคไหม ไหนวะ เป็นไง
Windy.
วินดี้ ชิวๆใช่ปะ กำลังต่อคิวเล่นอันนี้ bye bye ทำไมหน้าเลยเนี่ย ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย
แบ่งน้องมาก You don't want me to use this one?
เดี๋ยวเล่นนี้นะคะ นั่งกับเรนนี่สองคนนะ
Okay, find the middle.
ไอ้นี่โอเคไหม
The Jing said you want the highest.
มันก็สูงได้แค่นี้แหละ
好，可以按喽。没有，这趟是小飞
อ๋อ Where you?
大家2到3分钟游乐设施。
บาย อ๋อดูหน้าดูหน้า เป็นไงบ้าง
The button won't work.
หรอจินก็ขึ้นอยู่นะเมื่อกี้ขึ้นสูงอยู่นะ
Yes, but at the end it doesn't.
อ๋อ วันนี้เรากลับมาที่นี่อีกแล้วเย็นนี้มา Creative Park รอบที่สองสวยไหม
And why is there a moon on her head?
I don't know.
And why is she so tall?
เขายื่นบนอะไรสักอย่าง อ๋อ นี่ร้านของหมา
ขนมหมาขนม
ร้าน snack หมาซื้อขนมไปฝากเอมม่ากับทัฟเฟิลเนาะ มีเป็นรูปดาวด้วย
ใช่ อันนี้คือ
อันนี้คือ
snack
snack ของหมา
สำหรับหมาเขาบอกว่าเรากินได้
เป็นนมแพะค่ะ อร่อยดีนะ
ทำไมอร่อยอ่ะ
งั้นเอากับแม่กินขนมหมา
จินได้หมวกใหม่
Mommy, look. Mommy, hello.
นี่ฮัล โหล
Mommy, there's just one window.
แวะทักนะนาวแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป
ทางด้านหน้าก่อนคุยว่าเดี๋ยวเรา
We're gonna go eat dinner.
กินอะไร
I don't know.
อันนี้อะไรบีฟ
ส่วนใหญ่ที่เขาจะให้แบบสแกนแล้วก็สั่ง
กดสั่งในมือถือเอาเนอะ
ซุปนมหมี
นมหมี
เราจะกินมัน
I want to eat it. It's so cute.
เรนนี่ไม่กล้ากินบอกมันน่ารักไปอะ น้องนอนแป๊บเดียวหายไปแล้ว น้องลงไปแล้วนะคะ น้องลงไปแล้ว
They're looking at her sharing soup.
You haven't even tried it yet.
I don't like milk.
พี่จินเอาของเล่นเก็บ ไว้ใกล้ๆตัวเอง
Oh, it's hot. I can't feel my tongue.
ในคลิปคือพี่ตุ๊กมือหนึ่งกินของคาวมือหนึ่งกินของหวาน
สด
That person.
Good night, guys. Good night. Good night. Close your eyes.
오늘의 일기.